คือผมดู One Punch Man เนี่ยผมดูซีซั่นหนึ่งนะผมซีซั่นสองผมก็ดูแต่กูจำไม่ได้แล้ว เพิ่งได้กลับไปย้อนดูซีซั่นหนึ่งตอนเมื่อวานนี้นะผมแล้วก็มาคลิปทำเกี่ยวกับซีซั่นสาม ว่ามันแย่ไหมมันก็ ถ้าถามว่าซีซั่นสามมันห่วยหรือมันแย่ไหมก็พูดตามตรงนะผมว่า สำหรับผม รู้สึกว่ากลางๆนะครับผม ไม่ได้ ดีและก็ไม่ได้แย่กลางๆห้าเต็มสิบนะครับผม ก็ด้วยความที่แอนิเมชันฉากที่ตัวละครมันคุยกันอะแอนิเมชันมันน้อยแค่ขยับปากแล้วก็เปลี่ยนฉากแล้วก็เล่นภาพซ้ำเนี่ย คือ คนที่เขาแบบตามเมะเรื่องนี้จริงๆอ่ะเขาไม่ชอบแล้วนะเขาแบบ ลุกเป็นไฟอ่ะ อินเทอร์เน็ตแม่งลุกเป็นไฟอ่ะคือแบบ เราจะไม่พูดถึงดราม่าที่มันเกิดขึ้นนะผมเพราะว่า ปล่อยมันจบไปเถอะเฮียแม่งนานละ เราจะไม่พูดถึง <laughs> ไม่พูดถึงมัน สำหรับคนที่คาดหวังกับมันไว้สูงนะผมก็ผิดหวังกันระนาวเลยนะผมจน อินเทอร์เน็ตลุกเป็นไฟนะผม ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยตาม One Punch Man อะไรขนาดนั้นนะผมผมดูแค่ซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองคือถ้าพูดโดยรวมนะผมก็คือแอนิเมชันมันน้อยนะผมฉากสู้นะผมที่โผล่มาตอนที่สามทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะผม
性を失った怪人のように暴走を起こすこともある。だから個々の生物は
ดีที่สุดในตอนนี้ก็คือฉากฉาก
生存目的や理性を失わない範囲内でしか成長できないように神に設計されている。
ตอนที่สามนะผม ทำมาดีที่สุดแล้ว ไอฉากสู้นั่นแหละ ซึ่งมีแววนะผมว่าฉากสู้มันจะออกมาดีนะครับผมดีกว่าฉากอื่น ก็อาจจะเก็บงบไปทำฉากสู้อย่างเดียวเลยก็ได้นะผม
生存目的や理性を失わない範囲内でしか成長できないように神に設計されている。
แต่ยังไงก็ต้องรอติดตามต่อไปนะผมถ้าเกิดมันเก็บไว้ทำฉากสู้อย่างเดียวเนี่ย กูบอกเลยว่า One Punch Man ซีซั่นสาม อี พี สองช่องกูออกมาแน่นอนนะผม แล้วก็คลิปนี้ก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้นะผมเพราะว่ากูก็ไม่รู้ว่ากูจะพูดอะไรแล้วนะ ส่วน คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนะครับผมก็สามารถติดตามรอรับชมได้นะผมอาจจะเป็น เมะแล้วว่า อี พี สามนะผมหรือไม่ก็เมะน่าดูปีสองพันยี่สิบห้านะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้ว